สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ปั่งจะพาไปดูประเพณีของบ้านเรานะคะ ประเพณีขึ้นบ้านใหม่ เดี๋ยวเราจะไปช่วยเขาห่อข้าวต้มไปช่วยงานนะคะ เดี๋ยวจะเอาบรรยากาศในงานมาให้ดูนะคะ ไปกันเลยจ้า กูดกูดมะพร้าวสมัยเก่า <laughs>
มาถ่ายเอาฝรั่งเบิ่งเพื่อได้ผัวฝรั่ง
ดูนางแบบเราสิ ดูนางแบบขูดมะพร้าวสิ น้องมามี เออ
ตัวนี้มันอะไรไม่อย่าง
มันมันมันแก่แห้งนะมันออกจาว
พ่อเจ้าไม่โทรมาที่เชื่อบ่ฟัง
ฮะ
พ่อเจ้าไม่โทรมาที่เชื่อ
หลวงพ่อนั่น
เออ
โดนโดนจังสิโทษเธอหนึ่ง
มันยังบอกถามพ่อไปดีๆแห้งอยู่บ่คนนะ
เราเออเราอยู่ดีมีแห้งอยู่นี่นะคะ ดูเอานะคะ การขูดมะพร้าวสมัยเก่านะคะ ดูนางแบบเราสวยนะคะ
อยู่กันเนี่ย
แดดแห้งเนาะ จักหน่อยเฮาก็สิได้พากันหั่นหมูหั่นหยังแล้วบาดนี้ มาบ่ทันเขาห่อข้าวต้มมาทันแต่ตอนเขาต้มแล้ว เอ้ยมัน ไม่กว่าเราจะได้มาไง ต้องทำโน่นทำนี่ก่อน ก็ไม่นึกว่ามันจะ
ไปช่วยทางนู้นก่อนลูกก็ที่อยู่
ไอเราไม่นึกว่าจะเสร็จไวขนาดนี้ไงไปบ้านอื่นก็ต้องจนบ่ายเนาะ
เจ๊จังไรเตรียมไว้จะเศร้าคน
โอ้เจ้าสิพากันไปสาย ตอบตอบนี่
ไป ไปขายหุ้นสั่น
ค่ะหน้าบ้านเนาะหน้าบ้านเนาะ นี่คือประเพณีนะคะ ประเพณีอีสานนะคะ
พิธีพิธีขึ้นขึ้นบ้านใหม่
วิธีขึ้นบ้านใหม่นะคะ เอาหมูเจ้าพากันมาหยังมาแต่ไส้เนี่ย
มาจากคนน้ำมันคำฟ้องคนนะ
โอ้สิมาผลางรักปักฐานแถวนี้บ่
แต่ยินข่าวมาดูร้านปลูกเงื่อนไม้สีมาขำมาพูดให้
โอ้คือดีแท้เว้าแล้วขนหัวลูกประเพณีอีสานเฮาเออเอาซ่านซ่านซ่านอยู่ดีมีแห้ง อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้งเอาเอาเอา
ภาพนะหาวิธี
อันนี้เด้อ
โอ้โอ้โอ้หอบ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 บ่จักมองจักแหเออเฮือนกะหลังบักยายโก้โก้เฮือนก็ได้ ของกินกะเต็มหลาบหมูหลาบหยังเต็มอยู่ อุดมสมบูรณ์ดีให้ อุ้ยพูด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 เบิ่งแน่เบิ่งแน่ข้าเจ้าทั้งมาเธอสายผุนเต็มอยู่ผุนเห็นบ่เห็นบ่ นี่เป็นรอบที่สองแล้วได้นี่ข้าเจ้าย่างรอบเพื่อนนี่ รอบที่สองแล้วนี่มึงแน่มึงแน่มึงแน่โอ้
สอนใช่ไหม
ก็ยังมาเป็นจังผุนน่ะ ผุนน่ะมีทั้งพอภาพมีทั้งอันนี้ เห็นบ่เห็นบ่อู้ข้าเจ้า
มันมาคำมาพูด
โอ้
หาดีหาหมาเนาะ
ได้มาเบิดผู้อันผู้แนวอยู่ดอก
เออโอ้
แก้วเข้าไปทู่นได้
มีหอด <laughs> อิ้ว
แก้วสามประการหมดเลย
เออคุณสมบูรณ์ก็ยืนถ่ายภาพอยู่นี่นะทั้งแก้วทั้งเออสมบูรณ์พูนสน
บาทนี่
เออเออสม
มาหัว
เออสมดังใจเดี๋ยวอีก
มาคูณสมใจสมปรารถนาละตัวนี้
เดี๋ยวอีกรอบนึงเนาะ <laughs> มามามา โอ้ยคำคูณคำคูณคำคูณเบิ้งที่ละพ่อใหญ่สมแล้วก็นั่งอยู่พุ่น เออเออเอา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 เดี๋ยวเดี๋ยว เป็นยังไงคะวิธีขึ้นบ้านใหม่ นะคะ แม่ปังพาไปดูมาแล้วนะ เขาทำประเพณีกันแบบนั้นเป็นประเพณี ตามกฎบุญเทียนบานของหมู่บ้านเราเลยนะคะ อ่าแม่ปังก็ไม่มีอะไรนะคะพาชมประเพณีชาวบ้านเราตามรอยอีสานเรานะคะ อ่าอย่าลืมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งให้แม่ปังนะคะ สวัสดีค่ะ